ทุกท่านนะครับดูมือถือของท่านนะครับจะมีข้อความเข้ามานะครับจะได้เห็นด้วยตัวเองเลยนะครับลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นวิธีการที่คนร้ายทำนะครับนะครับเราอยู่ใกล้ๆก็จะได้รับข้อความนะครับไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน นะครับ
เพียงแค่กดเครื่องส่งสัญญาณในพริบตาเดียว เอส เอ็ม เอส จากเครื่องส่งสัญญาณ
ได้รับไหมครับ
ก็ส่งเข้าสู่โทรศัพท์ของผู้สื่อข่าวที่อยู่บริเวณใกล้เคียงทันที นี่เป็นการสาธิตจากตำรวจไซเบอร์แสดงให้เห็นว่าเครื่องส่งสัญญาณที่เรียกว่าปลากระเบนเป็นอุปกรณ์พิเศษที่สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส แปลกปลอมเข้ามือถือของประชาชนได้อย่างง่ายดายเพียงแค่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น
เครื่องมือพวกนี้มันไม่ใช่เป็นเครื่องมือใหม่ แต่เป็นเครื่องมือเนี่ยต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับ แล้วก็ได้มีการ ใช้เป็น call center หลอกทั้งจีน ไต้หวัน เวียดนาม มาเก๊า จนโดยเฉพาะเพื่อนบ้าน แต่เบิร์นเนี่ยเพิ่งเข้ามาได้ประมาณ สาม เดือนนะครับ ซึ่งถ้าประเทศจีนก็ถ้าใครทำเรื่อง call center พวกนี้ส่วนมากถูกยิงเป้าหมด เพราะงั้นเนี่ยพวกนี้กลุ่มนายทุนเนี่ยก็ถูกย้ายมาที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่ประเทศเขาไม่ได้ เพราะว่ามาตรการในการลงโทษเขาสูง พอย้ายเข้ามาก็ปรากฏว่า ก็ เริ่มมาทำ ที่ประเทศไทยนะครับ ก็เป็นเหตุให้เราถึงจับได้
มิจฉาชีพจะใช้วิธีการติดตั้งเครื่องปากระเบนนี้กับรถยนต์ออกตระเวนส่งสัญญาณตามสถานที่ที่คนเยอะๆ ซึ่งลักษณะการทำงานของเครื่องปากระเบนนี้จะทำหน้าที่เป็นเสมือนเสาปลอมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส หาทุกคนได้ในรัศมีประมาณ สอง กิโลเมตร โดยที่ผู้ให้บริการเครือข่ายจริงไม่มีใครรู้ ส่วนข้อความที่ถูกส่งออกไปมิจฉาชีพเพียงแค่ตั้งชื่อผู้ส่งให้ตรงกับธนาคารหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งข้อความก็จะส่งเข้าไปในกล่องเดียวกันราวกับเป็นของจริงโดยที่ธนาคารเองไม่ได้ถูกแฮ็กเข้าระบบอย่างที่หลายคนเข้าใจ
อันนี้ต้องเรียนว่าอันที่หนึ่ง ระบบธนาคารไม่ได้โดนแฮ็กนะครับอันที่หนึ่งไม่ไม่เกี่ยวกับระบบธนาคารแน่ๆละอันที่สองคือวิธีการทำงานของมันเนี่ยพอเขาตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ถูกไหมครับจะเป็นชื่อธนาคารหรือชื่อหน่วยงานเนี่ยพอมันชื่อเหมือนของของจริงมันจะไปอยู่ในบล็อกเดียวกัน โดยปกติเลยอันนี้คือคือคุณสมบัติของโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับมันจะจัดไอ้ตรงเนี้ยไปอยู่ในกล่องเดียวกันเลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็น message ทำไมเป็นไปอยู่ในอันนั้นได้นะครับอันนี้คือที่มาที่ไป
เมื่อประชาชนได้รับข้อความปลอมในลักษณะแบบนี้และหลงเชื่อว่าเป็นของจริงกดลิงก์เข้าไปมิจฉาชีพจะทำการติดตั้งรีโมทคอนโทรลควบคุมโทรศัพท์ของเหยื่อและดูดเงินออกจากบัญชีทันที ผู้เสียหายสองคนนี้ตกเป็นเหยื่อเสียท่าทั้งเงินออมและเงินในบัตรเครดิตไปคนละกว่าหนึ่งล้านบาท ทั้งคู่ยอมรับว่าหลงเชื่อเพราะที่มาของ เอส เอ็ม เอส มาจากกล่องข้อความเดียวกับธนาคารจริงๆซึ่งปัจจุบันนอกจากเงินจะเกลี้ยงบัญชีไปแล้วตอนนี้ยังต้องรับใช้หนี้ที่มิจฉาชีพเอาไปอีกด้วย
อันนี้ผมก็ก็รู้สึกว่ามันมันไม่ไม่ไม่โอเคในระดับหนึ่งคือเราอยากให้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรืออะไรเงี้ยออกมามาออกมาว่าถ้าเกิดเคสแบบนี้เนี่ยอยากให้มาปกป้องในส่วนของผู้เสียหายหน่อยว่าอาจจะต้องโฮเรื่องไว้ก่อนจนกว่าคดีสิ้นสุดอะไรเงี้ยครับเพราะอย่างธนาคารอย่าง คือเขาไม่ยอมเลยเขาบอกว่าคุณต้องจ่ายทั้งทั้งทุกอย่างเลยทั้งเงินต้นค่าธรรมเนียมค่าอะไรทุกอย่างคือ ต้องจ่ายเพราะไม่งั้นคือเขาก็ เขาก็จะเรียกเก็บไปอย่างเงี้ยครับถ้าเราไม่จ่ายก็ก็จะเสียประวัติเสียเครดิตบูโร
ล่าสุดตำรวจสามารถติดตามจับกุมกลุ่มคนร้ายเป็นชาวไทยได้หกคนพร้อมกับของกลางเครื่องส่งสัญญาณปลากระเบนนี้ได้ห้าเครื่อง ซึ่งหนึ่งเครื่องในแต่ละวันสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ปลอมหาคนได้ถึง สองหมื่น คน แม้ตอนนี้จะสามารถสกัดเจ้าเครื่องนี้ได้แล้วจำนวนหนึ่ง แต่ตำรวจยอมรับว่ายังไม่แน่ใจว่าเครื่องส่งสัญญาณนี้หลุดเล็ดลอดมาถึงที่เมืองไทยแล้วกี่เครื่องกันแน่ แต่เบื้องต้นขอเตือนภัยประชาชนอย่าคลิกลิงก์แปลกปลอมเด็ดขาดโดยเฉพาะลิงก์ที่แอบอ้างธนาคารเพราะปัจจุบันธนาคารเลิกส่ง เอส เอ็ม เอส แบบแนบลิงก์แล้วเจอเมื่อไหร่ให้สันนิษฐานทันทีวันนี้เป็นมิจฉาชีพ ประสุทธิ์วงกำแหงถ่ายภาพปรารถนาพรหมพิทักษ์ พี พี ที วี รายงาน